มีใครซะอีก
อีกแล้ว
ไม่ใช่มึง
ทำบั๊กกันอีกแล้ว ก็บั๊กนี้เป็นบั๊กหมัดนะคะ ที่ทุกคนไม่เคยรู้จักนะจ๊ะ วันนี้ก็มาสอนวันนี้จะพูดเสียงดังๆหน่อยเพราะว่า
ตาจริงๆใช่ไหมว่าพ่อนะไอ้เชนมาคุยค่ำๆมืด
เพราะว่า เสียง Free Fire มันดังนะคะ ก็ต้องพูดดังๆหน่อย นะคะต้องพูดดังๆหน่อยเสียง Free Fire มันดังนะวันนี้เราก็เข้าโซน เข้าโซนเพื่อไปทำบั๊กหมัดนะคะ เข้าโซนสิครับเข้าโซนเข้าโซน อะแฮมอะแฮมลืมไปเลย Free Fire มีกิจกรรมเก็บโทเค็นอันนี้ ถ้าทำภารกิจอันนี้เสร็จแล้วก็ได้ไปเลยนะคะ วันนี้จะพูดเสียงดังหน่อยเพราะว่าเสียง Free Fire ดังอ่ะก็จะถึงร้อยแล้ว เราก็กดไปดูที่แลกเปลี่ยนอ่ะอันนี้แลกเปลี่ยนอันนี้ได้แล้วเออ อ่าเราปลุกพลังเสร็จแล้วนี่นะคะถ้าเราปลุกพลังครบหนึ่งได้แล้วก็มาแลกคุณได้นะคะทุกคนมันเจ๋งสุดๆไปเลย
ๆของสิวะของสิวะ
อ่าทุกคนไปเราเข้าโซนกันดีกว่าอ่ากิจกรรมอืม อันนี้น่าจะเป็นเติมเพชรนะคือยังไงอยู่เห็นไหม อ่ะปุ๊บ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 ระเบิดตู้แม่ อ่า กิจกรรมอันนี้นะคะก็กดเข้าไปดูได้เลยอ่ะอันนี้ก็ เป็นชุด ของ ชุด เริ่มต้นสองที่ห้าสิบบาทเลยค่ะอ่ะอันนี้เป็น อ่านี่เกมให้เลือกนะคะแบบเออเลือกแบบสายฟรีห้ามพลาดเลือกตัวละครตัวเดียว เลือกตัวละครตัวเดียวเกมมันจะดังหน่อยนะ ก็ไม่ได้ตัดต่อเลยขี้เกียจตัดต่อทุกคน คนขี้เกียจเขาแบบนี้เราเข้าโซนกันดีกว่าอย่าช้ารอช้าไป เสียงมันดังเกินเดี๋ยวผู้ใหญ่ขอโทษขอโทษไป เข้าเกมกัน เห็นกด อ่ะเข้าเกม เข้าเกมเรียบร้อยก็พูดเสียงดังได้เอ้ยพูดเสียงเบาๆได้นะคะ
อาจจะแค่คุยเรื่องนอกใจเฉยๆหรือเปล่า
ก็ เออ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 ไม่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  ไปหยิบ
ตอนเนี้ยไอ้เชนมันกำลังเป็นประเด็นร้อนในตลาดอยู่
ปืนก่อนค่ะ อันนี้เป็น
แล้วถ้า
ของอันนี้เป็นแบบหมัดนะคะ
พ่อ พี่ว่าพ่อกับไอ้เชน
จะเสียชีวิตได้นะคะ
ต้องกำลังวางแผนอะไรอยู่แน่ๆเลยนะ
เสียชี ชีวิตได้ด้วยนะจ๊ะ ย้ำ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 เสียชีวิตได้เสียชีวิตได้เสียชีวิตได้ย้ำเสียชีวิตได้ย้ำเสียชีวิตได้เออย้ำเกินไปละ อันนี้ไปเยอะๆอันนี้ไปเยอะๆเพราะว่าเราจะตายบนนี้ อันนี้เป็นบักหมัดนะคะสำหรับคนที่อยากได้หมัด หมัดน้ำแข็งแต่ไม่มีตังค์ซื้อหมัดนะคะ อ่าคนเยอะซะด้วยขอให้คนไม่เข้ามานะจ๊ะขอให้ค่ะ แล้วก็กดเหมือนทำบั๊กทำบั๊กแบบนั้นนะคนทุกคนเคยรู้จักไหมบั๊ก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 ไอเนี่ยยาไม่จำกัดอ่ะ เออในเกม Free Fire ที่ที่เขาลงใน TikTok กันอะทุกคนเออทำเหมือนเดิมเลย อ่ะกดยืนยันค่ะเพื่อออก อ่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนกดตรงนี้เลย เฮ้เป็นไงเหมือนหมัดไหมทุกคน เออน่ามา เอามาเลยทุกคน สังเกตที่ตรงนี้ค่ะทุกคนอ่าคนเข้ามาสามคนแล้ว แป๊บทุกคน
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการวันรับแขกนะคะวันนี้แกงหอมๆอร่อยๆมาเสิร์ฟคุณผู้ชมถึงหน้าจอเลยแต่สรรพคุณจะเป็นอย่างไร
ก็ไม่รู้มันคืออะไร อ่าพอออกมาเป็นแบบนี้ มันเท่ไหมล่ะอ้าวอ้าวอ้าว
พี่ก๊อฟไฮโซนะคะ
อ๋อโอเคนึกว่าสต็อปไปแล้ว
โดยเฉพาะอย่างยิ่งแฟน
เท่ไหมล่ะทุกคน
พิเศษพิเศษเลย
ออกมาก็ปุ๊บอยู่ที่เดิมใครอยากได้สีแดงก็ ไม่รู้นะคะ
อื่นเนี่ยเขาจะพูด
ไม่อยากได้หมัดมาก็ไม่รู้นะคะทำเองนะคะนี้เป็นหมัดน้ำแข็งนะคะไม่ใช่หมัดไฟนะคะใครอยากได้หมัดไฟก็ เอาหมัดน้ำแข็งไปก่อนได้นะ
ซีซัฟเฟอร์ซักหนึ่งซี
ไม่เอา เราเข้าแบบเดิมดีกว่า
สิ้นห้ากล่องนั่นคือ
เออคือแบบ ใจมากโอ้ยยาม ความรักความเมตตา เนื้อลางรักความเธอดำเยียบ อะจุ๊บจุ๊บจุ๊บอืม เราจะแบบ เอ็ม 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 ก็เราให้เราเชิญนะ อ่าถ้าเราเชิญหนึ่งคนนะคะก็จะได้อันนี้นะคะสามอันนะคะแต่มันเป็นชั่วโมงนะคะสุ่มไม่ได้อืมเชิญสามคน ได้กล่องอันนี้ไปสามอัน เชิ หน้าคนได้กล่องอันนี้ไปห้าอันเชิญเจ็ดคน แล้วกล่องอันนี้อีกเจ็ดอันเสียงมันเสียงมันเริ่มเป็นอะไรแล้วไม่รู้ทุกคน
มาปลูกอันนี้กว่าทุเรียนสีแดง
ไม่เอา
ต้นทุเรียนแดงอินโด
ไม่เอา ไม่เอาไม่กล้ากิน
พี่บาท
ปลูกให้เธอ
ไม่ไหวแล้วเดินเข้าไปแล้วบอกว่าทนไม่ไหว
ต้องกิน
ไม่สบายไม่สบาย แต่งตัวบ้าแล้วมันเข้าใจแบบคนไม่ต้องสนใจว่าพี่แต่งตัวบ้าอะไรไม่แต่งตัวบ้าอะไรไม่ต้องสนใจ พี่เก็บตังค์ซื้ออะไรเหรอคะ เก็บตังค์ซื้อหมาไหม พี่ตังเหรียญมันเยอะขนาดนั้นพี่เก็บตังค์คะว้า ติ้งตังซื้อตัวละครที่ใช้เหรียญได้ใช้เพชร ได้นะคะ มันนั้นทุกคน เดินเข้าไปว่าทนไม่ไหวอ่ะใช้วิธีเดิม ใครอยากได้อันนี้นะคะก็ มันจะมองไม่เห็นใช่ไหมเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้อ่ะ เรียกออกมาอีกครั้งกด กดได้เลยทุกคนมัน ฉลาดไหมเนี่ยคน ขอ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 ให้ผีมาเป็นไอ ขอ ขอ ขอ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  ขอให้ผีมันเข้ามาในนี้ก็แล้วกันนะครับผมอยาก ผมอยาก ผมอยากไอ้เต้ามันคุณมาก ขอให้มันเข้ามานะคะ ว่าฉันจะทำอีกครั้งก็คลิปนี้จะมีนะคะเพราะว่าขี้เกียจตัดต่อแล้วแบบมันสนุกกับทุกคนใครอยากใครลองทำก็ ลองดูนะ สำหรับใครที่ไม่อยากทำอะ น้ำแข็ง เออ เดี๋ยวขอตัวไปทำก่อน ตื้อตื้อ ตื้อตื้อตื้อ ยาก มันยากลำบากไหม มันโคตรยากลำบากเลย อันเป็นที่บ้าก็ไอ้สีนั้นใจ มาดังจริงๆหัวใจ อ่าอ่า มีโยคิริคิริข้าสู่พี่ อุ้ย อะไรวะนี่ มันมันไม่ใช่เกมตีจริงๆ ตคน เฮ้ยนะ อืม ใครแอดแอดแอดน้อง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  น้องนะ ใครเอาใครแอดแอด ใครแอดน้อง นี่ระเบิด เอาแล้วนะคะ บางคนจะถามว่าพี่หนูเป็นหรือยัง บอกไปแล้วไม่เชื่อนายเอกใช่ไหม เห็นจ้าไม่ขอโทษ เห็นไหมคนเหมือนหมัดแมทคนเหมือนหมัดแบบ อยู่รอบๆตัวเราเลยค่ะ นั่งนั่งคือ ไปเก็บข้าวของที่มันจำเป็นและโลกอยากจะขึ้นรถมาจากเมืองฟ้าไปอยู่บนกับฉันไหม ไปเก็บข้าวของที่มันจะเป็นอะไรกว่าก็ว่าจากเมืองฟ้าไปอะไรกันนะ ไปเก็บข้าวของที่ แล้ว ดูคุณหลุด จากเมืองฟ้าไปอยู่บน ทุกคนพอเวลาเพื่อนเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ เราก็ต้องมาเสียเวลาพูดอีก คนคิดว่ามันยากจริง ฮะ มันยากตรงไหน ไม่เล่นละไม่เล่นละ ทำบักกัน เออ มาดู คนหล่อ ซึ่งเขาจะเป็นคนข้างหลัง